โอ้โห เข้ามาก็นอนรอเลย สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมกลับบ้านเก่าเกมมิ่งนะ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Scary Hospital โรงพยาบาลสยองขวัญ ดู setting ก่อนครับ ไม่มีอะไรเลยนะ มีแค่ปรับความเร็วเมาส์ถึงเต็มอยู่แล้วนะครับ เกมผีอีกแล้วอ่ะ บ้า เหตุไฉนถึงชอบเล่นเกมผีกันจังเนาะ โอ้มีให้เลือกผีหลายตัวด้วยครับ ดูดิ นี่เหมือนรวมมาจากทุกเกมเลยนะ เราเอานางพยาบาลสยองขวัญกันก่อนนะ ดูดูหน้าครับ <laughs> เอ้ย โอ้แต่ตัวนี้แบบนมยานด้วยดูดิ เอานางพยาบาลดีกว่า ไอตัวสุดท้ายนี่คืออะไรอ่ะสามรุมหนึ่งเหรอ โอ้นี่ต้องเสียตังค์ซื้อด้วยนะ ของเรานี่ต้องระดับแพ็กทิศดีไหม เอา normal ไปก่อนนะครับ มาดูว่าจะเป็นยังไงครับ อย่าลืมใส่หูฟังนะจ๊ะ วันที่หนึ่งครับ Teddy Bear is อะไรอ่ะ โอ้โห ลุกจากเตียงครับ โอ้นี่มันภาพสวยกว่า ไอ้นั่นอีกนะ ไอ้เกมที่แล้วที่เราเล่นอ่ะ นี่คือบังคับครับ แล้วก็หมุนก็ปกติเนาะ นี่คืออะไรอ่ะ มันก้มหรือมันยืนเนี่ยทำไมมันตัวต่ำจังเลย ฮะ มุมมองมันต่ำมากครับ โอ้ นั่งแล้วก็ต่ำลงไปได้อีกครับ เป็นเกมที่มุมมอง มีความรู้สึกว่าไม่สมดุลอ่ะ ดูสิ นี่คือแบบเหมือนเอาคางไปเกยตรงเตียงแล้วอ่ะ เอาเอามีอะไรอ่ะ อ๋อ มีซ่อนใต้เตียงครับ หาลือหันนะเกมนี้หาลือหันแล้วครับ อย่างนี้ โอ้ ไม่ โอ้ยไม่ โอ้ย อะไรอ่ะ โอ้ย โอ้ยทำไมเกม เปิดมาก็ตายอีกแล้วครับ หมดไปหนึ่งอัพอีกแล้วนะ น่าจะคล้ายๆกับเกมเดิมนะคือ นั่นครับ มันยืนรออยู่ตรงนั้นเลยครับ เอาแล้วซ่อนใต้เตียงยังไงอะ ซ่อนไม่ได้ทุกเตียงเหรอ โอ้โหครับ ตายเถอะ ต้องหาอืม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 อะไรอะ โอเคครับมันได้ยินเสียงนะอันนี้ดีกว่า Evil Nurse หน่อยนึงก็คือมันได้ยินเสียงผีครับ ชิบหาย ไปแล้วครับอยู่ไม่ได้แล้วครับห้องนี้ ตัวนี้ซ่อนได้ไหม อ่าฮะ โอเคครับภาพสวยขึ้นนะ ภาพสวยขึ้น เดี๋ยวเช็คเสียงอัดก่อนนะเสียงอัดก็ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ทำไมผมรู้สึกว่ามันเบาจังเลย เพิ่มเสียงได้อีกไหม ได้ยินเสียงเหมือนเสียงหายใจครับ ไม่ตายเถอะ ได้ยินเสียงมันเดินอยู่ครับจริงๆแหละ คือมันจะเหมือน Evil Nurse ไหมที่แบบพอเราเปิดอะไรพวกเนี้ย มันก็จะเดินมา กดเปิดไม่ได้ครับ เป็นอะไรเนี่ยบั๊กหรือไงเนี่ย หลบซ่อนตัวไปก่อนครับ หรือไม่มานะ เอาอีกละ ค้างละค้างละ ตูล็อกอีก อือครับเปิดประตูใส่หน้าตัวเองให้ตายเถอะ หมุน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  เหมือนมันบังคับได้ ยากนิดหน่อยนะ หรือเราไม่ค่อยถนัด เกมแบบ มือถืออะ นี่ก็คือต้องใส่รหัสนะครับ พอสำรวจอะไรปุ๊บมันจะค้างครับ ไม่รู้เป็นที่ตัวเกมมันเป็นอะไรนะ นี่เป็นลิฟต์ครับ มีที่ให้ซ่อนข้างนอกตรงระเบียงด้วยนะ ผมต้องเพิ่มเสียงไมโครโฟน เอ้ย เสียงลำโพงหน่อยนึงนะครับ มีของอะไรก็ไม่รู้แบบวางระเกะระกะลอยไปหมดนะ แต่ว่ากดสำรวจอะไรก็ไม่ได้เลยครับ มันก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ครับ ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเนี่ย ลงไปข้างล่างมีอะไรไหมครับ มีที่ให้ซ่อนนะ เฮ้ย มีบันไดอยู่เต็มไปหมดเลยครับ แม่งโคตรกว้างอ่ะ อะไรอ่ะ มีโค้ดหกครับ เนี่ย แล้วไอเนี่ย มันจะชอบมีที่แบบ เหมือนจะสำรวจได้แล้วสำรวจไม่ได้อะครับ โอ้ได้ยินเสียงมันเดินมาครับ ต้องมีค้อนก่อนนะนะ เนี่ย พอสำรวจอะไรปุ๊บมันก็จะค้างค้างครับ เหมือนเกมมันโหลดไม่สมบูรณ์อะนะ อันนี้คือทางออกนะครับ เนี่ยเห็นไหม พอสำรวจอะไรปุ๊บแล้วก็จะกึกกึกกึกกักกักครับ เปิดลิฟต์นะ เอา เฮ้ย เปิดออกมาดิวะเฮ้ย คือเดินเตะกระป๋องครับเมื่อกี้ครับ มาแน่นะผมว่านะ คงไม่มาแล้วครับ โอ้โห โดนควักหัวใจไปด้วยครับ ทีนี้ไม่มีอะไรหรอกเนี่ย ได้ยินเสียงคนเดินครับ โอ้โหครับ จริงๆครับ เกมนี้มันไม่วิ่งไล่หาเราแล้วนะ มันจะเดินไปตามโถงครับ เดินเข้าไปนู่นแล้วครับ ประตูครับ ปิดประตูดิเฮ้ย เปิดแล้วปิดไม่ได้ครับ หาที่หลบก่อนครับ แจอะไรก็ไม่รู้ครับ หยิบแล้วมีคำสั่งให้วางนะ เหมือนมันจะหยิบของได้ทีละแค่อย่างเดียวครับ อันนี้ซ่อนได้ครับ มันมีเสียงฮือฮ่าฮือฮ่านะ แต่มันไม่น่าจะเกี่ยวครับ นี่คืออะไรอ่ะ ต้องเก็บไอเทมก่อนนะครับ โอ้โห แล้วค้างครับ นี่ตายเถอะ มัน มันขยับตรงนี้ไม่ได้ครับ มันติดครับ เออ เนี่ย มันกดไม่ไปครับ มันไม่รู้ทำไมนะ ตบกุญแจดิ ยิงไปใหญ่เลยทีนี้ เหมือนเกมมันบั๊กครับ ดูดิ โอ้ย อะไรของมันเนี่ย เออ ได้ละ แล้วก็เหมือนมีขาวๆนี่ขึ้นมาครับ วิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้ว โอ้ มันได้ยินเสียงเราทิ้งของครับ ดูครับ <laughs> เกือบไปครับ เหมือนมีอะไรบังปุ่มกดอยู่นะตอนเนี้ย เหมือนเกมมันบั๊กเราสำรวจเจออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วมันบังปุ่มกดครับ ต้องต้องต้องกดข้างล่างๆหน่อยนะ มันเหมือนมีอะไรบังอยู่จริงๆครับ แล้วนี่เอามาทำอะไรเนี่ย นั่นกูว่าละ เดี๋ยวมาอีกละ เหมือนมีถ้วยกระมังนี่สองสามอันแล้วนะ โอเคครับ ไม่มาครับ locker key ครับ เป็นกุญแจล็อกเกอร์นะ มีกระดาษครับ ไม่เห็นมีล็อกเกอร์ให้เปิดเลย ลงไปชั้นล่างสุดแล้วครับ ชิบหายแล้วครับ ไอเนี้ยมาแน่ครับ ชั้นล่างสุดมีกระดาษครับ ไปหลบข้างหลังครับ หลบข้างหลังครับ ก็ยังไม่มานะ เอ้ย ไม่ ไม่เข้าใจตรรกะในการมาของมันครับ อ๋อ ค้อนครับ ค้อน เราต้องหาที่วางกุญแจก่อนครับ ไม่ให้มันเสียงดังนะ ชิบหาย นั่นมาจริงๆครับ ถ้าเราโยนของมันจะมานะ ชิบหาย โอ้ย มีกี่อัพเนี่ย ตุ๊กตาหมีนะครับ ให้เราไปหาตุ๊กตาหมีเหรอ หืม เราได้รหัสมา สี่ตัวแล้วครับ ชิบหาย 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 หันหน้าดิเฮ้ย มันมีค้อนอยู่ข้างล่างครับ ผมจะลงไปเอาค้อนก่อนนะ ค้อนเปิดได้ทุกอย่างนะครับ เฮ้ย มันเห็นเราเหรอ เฮ้ย ได้ยินเสียงเหมือนตอบมา Last day ครับมีห้าอัพเหมือนกันนะ คืออย่างแรกเลยไอเนี่ยเปิดไม่ได้นะครับ ต้องใช้กุญแจในการเปิดนะ ลองไปเดินดูข้างบนบ้างครับ อ๋อรหัสผมรู้ละ อ่ามียาครับ แล้วก็มีกุญแจล็อกอยู่ชั้นนี้ด้วยนะ มันเห็นเราอีกละ คือแม่ง เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้ โอ้ มีฉากจบด้วยครับผม เอาใหม่นะ เมื่อกี้เราเราเล่นไม่เป็นอ่ะ เรางงอะครับ อืม นี่นางพยาบาลนี่แหละ เออ รู้สึกตัวขึ้นมาอยู่บนเตียงครับ เสร็จแล้วเรากดย่อครับ นี่คืออะไรครับ มาถึงมีกระป๋องครับ เชียร์ละ ไหนที่ซ่อนได้ครับ ซ่อนก่อนครับ เอา แล้วจะให้กูซ่อนเพื่อ โอ้ย เกมเชี่ยครับ เนี่ยพอเริ่มเกมมามันจะอยู่ตรงนั้นครับ ให้เรารีบวิ่งไปทางนี้ครับ สู่สำเร็จเลยนะ แล้วก็เข้าไปในประตูนี้ครับ เปิดเข้าไป แล้วก็เปิดอันนี้ครับ เปิดไม่ได้ ให้ชี้ไปที่ ทั่วๆครับ แล้วก็จะมียาอยู่ครับ เก็บยามาครับ แล้วก็เข้าไปในนี้ครับ โอ้ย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  บังคับยากเหลือเกิน เฮ้ย ทำไมเข้าไปไม่ได้เนี่ย โอ้ เดี๋ยวเรามียาอยู่ครับ ประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของยาคืออะไร คือปลาผีเหรอ ฮะ เข้ามาก่อนครับ เสียงมันอยู่ใกล้ไปอ่ะ เอาแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ลงไปชั้น ชั้นบนก่อนครับ อ่า ตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาหมีมีแสงแวบๆครับ เอามาทำไมอ่ะ ตุ๊กตาหมีเนี่ยนะ แล้วก็โยนตุ๊กตาหมีให้มันครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาครับ ชิบหายแล้ว ไม่มีนะครับ ประตูนี้ต้องใช้ค้อนอ่ะนะ ชิบหาย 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 ไปดิเฮ้ย เจอกระดาษแล้วครับ เอ๊ะ มันจะไม่อยู่ที่เดิมด้วยใช่ไหม กระดาษกับสิ่งของนะ เหมือนมันย้ายที่นะครับ นี่ต้องเปิดดูครับว่ามีอะไรหรือเปล่านะ เสร็จแล้วห้องนี้ครับ มันมีกุญแจอยู่นี่นะ แต่ไม่มีแล้วครับ มาแล้วครับ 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 เรากดย่อตัวนี่มันจะช่วยให้เดินเงียบหรือเปล่า ผมจะเดินแบบย่อตัวไปครับ มันน่าจะช่วยอะไรได้บ้างนะ แล้วดูครับ หมอผู้ไม่มีหัวใจนะ เพราะแม่งโดนถลกไปแล้วครับ ในนี้มีอะไรไหม เปิดออกมาดูครับ ไม่น่าจะมีของในตู้แล้วนะ ได้ยินเสียงแล้วครับ ได้ยินเสียงครับ โอ้ ชิบหายเอ้ย โอ้ย เออ แล้วมาทำอะไรเนี่ย teddy bear เนี่ยฮะ มาเกิดที่เดิมอีกแล้วครับ โผล่มามันจะอยู่ตรงนั้นตลอดครับ ไม่รู้ทำไมอะนะ ลุกขึ้นดิ อ้าว เมื่อกี้มาไม่เจอกุญแจครับ ตอนนี้เจอครับ กดเก็บครับ เอาแล้วนะ เราจะขึ้นไปไขล็อกเกอร์ชั้นที่เราเกิดก่อนครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ ได้ยินเสียงแล้วครับ เอ้ย กดอะไรเนี่ย พอเราปลดไอ้นี่ครับ มันจะต้องก้องแก๊งครับ ไม่มีอะไรครับตายเถอะคราวหลังไม่ต้องเอามานะ ไม่รู้เสียงอะไรเป็นเสียงอะไรครับนั่นไงกูว่าแล้วเป็นเสียงมันโอ้ ไอ้ฮู้ฮ่าฮู้ฮ่านี่คือเสียงมันครับ แต่มันไม่ได้เดินอ่ะนะ มันก็เลยแบบ โอ้ย กุญแจเลยหายไปเลยครับ สงสัยต้องลงไปเอาชั้นเดิมนะ ถ้าโดนฆ่าของจะตกครับมีแต่โค้ดอย่างเดียวที่เก็บได้นะ แสดงว่าของไม่น่าจะย้ายที่ครับ อ้าว เงิบแล้วครับเงิบแล้ว ชิบหายครับ โอ้ยมันควรจะวิ่งได้นะเนี่ย ควรจะวิ่งได้นะเนี่ยควรจะวิ่งได้เนี่ย เข้าไป โอ้ย ต้องหลบในล็อกเกอร์อย่างเดียวครับหลบในไอ้นี่ไม่รอดนะ กุญแจก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนแล้วนะครับโดนฆ่าตอนที่ถือกุญแจนะห้องนี้ก็มีล็อกเกอร์ เออไปแล้วครับ โอ้ย ห่วยห่วยห่วย โอ้ยมันไม่ไปครับ ผมว่าเดินปกติครับ มันได้ยินเสียงครับ ผมรู้ละ เราต้องเดินแบบย่องย่องครับ นี่คือแทบจะคลานไปเลยอะ ชิบหายครับชิบหาย ชิบหาย ลุกเลยเฮ้ยลุกดิเฮ้ย ระยะมองเห็นมันสั้นครับ มันมีระยะของมันนะถ้าเราเห็นมันก่อนเรารีบหนีก่อนครับ ชิบหายละชิบหายแล้วครับ นี้ไม่มีอะไรครับ นี้ไม่มีอะไรเหมือนกันครับ ผมว่าฝีมืออย่างเรานี่สงสัยต้อง กลับไปเล่นเวอร์ชัน easy แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยมันมีประตูตรงนี้ด้วยครับ มี teddy bear อีกแล้ว โถเอ้ย ใช้ลิงก์กันครับ อะไรอ่ะ ฉีดเอาอะไรอ่ะ เราไม่รู้ว่าตุ๊กตาหมีนี่ไม่ใช่ทำอะไรนะครับ มาแล้วครับ มาแล้ว ชิบหายครับ แม่งเอ้ยแม่งอยู่ชั้นล่าง ได้ยินเสียงแม่งอยู่ชั้นบนครับ นั่นไง โถ่เอ้ย โดนอีกแล้วครับ ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ